ฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ CBN Thailand
Hurricane Melissa.
พายุเฮอริเคนเมลิซาขึ้นฝั่งตะวันออกของคิวบาเมื่อเช้าวันพุธด้วยความรุนแรงระดับ 3 หลังจากถล่มจาไมกามาแล้วด้วยระดับ 5 มีการอพยพประชากรราว 500,000 คน จากพื้นที่เสี่ยงทั่วแคริบเบียน สร้างความเสียหายหนัก
And flooding, widespread damage
ที่เมืองนิวโฮปบ้านและสถานประกอบการพังยับเยิน
near the town of New Hope, destroying.
อีแวนทอมสันผู้อำนวยการกรมอุตุนิยมวิทยาจาไมกาเตือนล่วงหน้าว่าพายุนี้จะสร้างความเสียหายร้ายแรงถึงชีวิตและแทบไม่มีอะไรหยุดพายุระดับ 5 ได้เลย
A Category 5 hurricane.
Powerful wind.
พายุเมลิซาทำให้เกิดน้ำท่วมในเฮติฆ่าชีวิตอย่างน้อย 40 ราย บ้านหลายหลังถล่มยังมีผู้ที่ติดอยู่ใต้ซากบ้านเรือนตั้งแต่เช้าวันพุธจาไมกาเผชิญลมกระโชกแรงต้นไม้หักน้ำท่วมทั่วทั้งเกาะเป็นอันตรายถึงชีวิตถนนหลายสายใช้การไม่ได้คลื่นพายุซัดฝั่งสูงสุดราว 13 ฟุต
Four main hospitals.
เขตเซนต์เอลิซาเบธจมน้ำทั้งพื้นที่ไฟดับกระทบประชาชนหลายแสนครัวเรือนโรงพยาบาลสำคัญ 4 แห่งเสียหายไฟดับ 1 แห่งต้องอพยพผู้ป่วยออกกว่า 75 รายนายกรัฐมนตรีจาไมกาประกาศทั้งเกาะเป็นเขตภัยพิบัติ
Jamaica, but the storm flooded.
ประชาชนอย่างคุณแชนเทลโนวาที่กำลังจะเข้าพิธีวิวาห์ต้องถูกยกเลิกเพราะภัยพิบัตินี้เธอเล่าว่ากระจกแตกน้ำทะลักเราต้องเอาผ้าขนหนูอุดประตูเสียงลมดังมากต้นไม้โค่นปลิวหลังคาบางส่วนหลุดไป
Of trees have already bended over and flew away, and some of our roof is currently off.
CBN's operation
มูลนิธิ Operation Blessing ของ CBN ระดมทีมและบรรจุสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบ ภัย
to bring aid to those affected by the storm. On CBN.
คุณดิเอโก ทราเวอร์โซผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายรับมือภัยพิบัติกล่าวในรายการ Face Nation ว่าการเดินทางเข้าพื้นที่นี้มีความท้าทายมากโดยให้สัมภาษณ์ว่าเราไม่รู้ว่าสถานการณ์จะหนักแค่ไหนน้ำจะลดหรือไม่สนามบินจะเปิดเมื่อไหร่ตอนนี้ที่ทำได้คือเตรียมพร้อมให้อยู่ใกล้เกาะที่สุดและอธิษฐานเผื่อที่จะบินเข้าไปได้ไม่ว่าด้วยเครื่องบินส่วนตัวหรือเครื่องบินพาณิชย์
That we can to the island.
The OB team packed
ทีม OB จัดชุดบรรเทาทุกข์เร่งด่วนไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มอาหารโคมไฟพลังงานแสงอาทิตย์ชุดสุขอนามัยพร้อมเครื่องคลอริเนเตอร์และระบบกรองน้ำดื่มสะอาด
clean drinking water.
Water.
ทราเวอร์โซย้ำว่าน้ำดื่มสะอาดคือหัวใจสำคัญเพราะแหล่งน้ำจะถูกปนเปื้อนโปรดอธิษฐานเผื่อชาวจาไมกาและทีมงาน Operation Blessing พายุเมลิซาคาดว่าจะเคลื่อนไปบาฮามาสปลายวันพุธเจ้าหน้าที่จาไมกาหวังว่าสนามบินจะใช้งานได้ในวันพฤหัสบดีขณะที่ประธานาธิบดีทรัมป์ระบุว่าสหรัฐพร้อมเสมอที่จะส่งความช่วยเหลือมาในทันที
Charlene Aaron.
CBN News รายงาน